สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาซ่อมกรรไกรตัดหญ้านะครับอันนี้เป็นกรรไกรตัดหญ้าแบบใช้มือเดียวนะครับโดยบีบที่ด้ามนะครับเขาก็จะตัดนะครับแต่ตอนนี้บีบจนสุดแล้วก็กรรไกรก็ไม่ยอมตัดนะครับ แงบๆได้หน่อยเดียวครับเริ่มแรกเราก็มา ขันน็อตออกก่อนนะครับตรงด้ามนะครับ ถอดน็อตออก2ตัวนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีก2ตัวนะครับน็อตที่ยึดกับใบมีดนะครับ มีทั้งหมด4ตัวนะครับน็อต จากนั้นก็แงะ ฝาครอบออกมานะครับตรงด้ามออกมา ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแงะใบมีดออกมาด้วยเพื่อที่จะได้ขันน็อตได้สะดวกนะครับ นี่ครับเราจะต้องขันน็อตตรงตูดเนี่ยครับมันคลายออกนะครับผมจะต้องใช้ประแจขันนะครับ เป็นประแจบล็อกก็ได้ครับเนี่ยครับขันไปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเวลาบีบก็จะมีระยะการดึงการชักที่ยาวขึ้นครับ ก็น่าจะตัดได้แล้วครับจากนั้นก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับอันนี้ก็ประกอบ ฝาครอบไปแล้วก็ใส่ใบมีดไปนะครับ ใบมีดก็จะมี2อันนะครับ เป็นกรรไกรตัดนะครับถอดมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับ ก็ใส่น็อตยึดใบมีดทั้ง2ใบนะครับ ตรงนี้ก็มีสปริงด้วยนะครับสปริงอยู่ด้านล่างแล้วก็เอาน็อตขันประกบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ใบมีดยึดกับตัวด้ามนะครับ ใช้น็อต2ตัวยึดตัวใบมีดเข้ากับโครง ก็ลองใช้ดูนะครับก็นี่ครับกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ตัดได้แล้วนะครับ แงบได้แล้วแล้วก็ปิดฝาครอบที่ด้ามนะครับ แล้วก็ใช้น็อตขัน2ตัวนะครับตรงนี้ ยึดเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เรียบร้อย ใบมีดนี้ก็เป็นใบมีดที่ปรับองศาได้360องศานะครับ หมุนรอบเลยนะครับ ก็ สะดวกมากในการตัดนะครับ มือเดียวก็ตัดได้นะครับ แต่ก็ต้องใช้แรงบีบหน่อยนะครับ จากนั้นก็ลองไปตัดหญ้าดูนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ